เพื่อนมาดู มันเภาครับผม มันเภาหรือมันแกวรสหวานนะครับ ของฝากอำเภอธาตุพนม นี่ครับ ถ้าใครสนใจเมล็ดพันธุ์เดี๋ยว กดเข้าไปดูตรงที่คำแนะนำนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้อยู่นะครับ มันเภาเอาไปปลูกง่ายๆครับผม ฝังลงดินมันก็ติด ประมาณ3 เดือนครับ ได้ขุดหัว นะครับ นี่ลักษณะใบเขา ริมโขงนะครับ พื้นที่ตรงนี้ เป็นพื้นที่ริมแม่น้ำโขงนะครับ บรรยากาศดีๆครับ ดูครับเพื่อนๆ น่าจะหัวใหญ่อยู่นะ มีมันลิสงด้วย มีถั่วลิสงด้วย พูดผิด นะครับ อยากกินอะไรก็ปลูกกินครับ ไม่ต้องไปซื้อ นอกจากว่ามันเหลือบากกว่าแรงนะครับ <laughs> อันนี้ปลอดสารพิษเนี่ย ไล่เอาศัตรูพืช วัชพืช เอาออก นะครับ ทดลองอยู่หลายที่อยู่นะครับ เอาเมล็ดไปปลูกได้เลยนะครับ ง่ายๆ มันเภาเนี่ย ปลูกง่ายมากๆเลย นะครับ โอเคครับ เอาบรรยากาศมาให้ชมกันครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ